ครับสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด เมื่อนี้ผมก็ได้ของใหม่มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ ผมก็ได้สั่ง ตัวหนีบโทรศัพท์มาอีกแล้วครับของยี่ห้อ Ulanzi ครับ148 บาทครับพี่น้องครับ มาชมกันเลยครับ สั่งซื้อมาจากประเทศจีนครับ Ulanzi st 06 ครับ148 บาทครับสั่งซื้อมาจากเว็บไซต์ Shopee ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมกันครับ ครับนี่แหละครับ อันนี้มีเกลียวครับ อันนี้ก็ หมุนได้ครับตัวนี้ก็หมุนได้ หมุนได้360 องศาครับ เวลาสิใส่โทรศัพท์ก็กดตัวนี้ครับดึงออกแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่โทรศัพท์ให้เบิ่งครับ นี่นะครับใส่ลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวขอถอดเคสออกแป๊บนึงครับ อันนี้โทรศัพท์ห้างเด้อครับโทรศัพท์พัง นี่แหละครับ เดี๋ยวผมติดต่อขาตั้งให้เบิ้งเด้อครับ ขาสมมุติว่ามีตัวต่อก็สามารถจะเอามาต่อตัวนี้ได้เลยครับ มีเกี่ยว 1.4 อยู่ครับ ตัวนี้ก็ไปใส่ฮอตสู้ก็ได้ครับ ต่อฮอตสู้ ตัวนี้ก็ใส่ฮอตสู้ได้ครับ ต่อไม้ต่อ ไฟก็ได้ครับ นี่แหละครับ แบบกระทัดรัดครับ ตัวนี้ก็ปรับ ให้มันแน่นครับ ตัวนี้เป็นเกลียวปรับให้มันแน่นครับ หรือว่าสิมีขอต่อก็มาต่อจาก ต่อตัวนี้เลยครับง้าวมาพีเลยครับ ต่อไปผมก็สิบ่ใส่อีกแล้วครับ พวกเหล็กแป๊บพวก ท่อ PVC ครับ ต่อไปผมก็สิบ่ใส่ครับ บ่แน่นกับปรับเอาครับ มันหมุนได้ครับ ตัวนี้หมุนได้ นี่ครับ หมุน ปรับเอา อันนี้ครับ หมุนได้ครับ อันนี้หมุนได้ครับ เดี๋ยวขึ้น นี่ครับ ปรับได้ครับ เพื่อจะแบบนี้ครับ ปรับนี่ก็ หมุนตัวนี้ครับ นี่ครับ หมุนไว้ ขัดจิพอนก็ หมุนน็อตหมุนเกลียวตัวนี้ครับ หมุนออกครับ แล้วก็ พับแบบนี้ได้ครับ ต่อไปผมก็จะใส่ตัวนี้แหละครับ Ulanzi ครับ สั่งมาจากประเทศจีนครับ อนาคตผมก็สิซื้อไฟมาต่อนี่ครับ เวลาถ่ายตอนกลางคืนครับ มาเสียบหมองนี้นะครับ หมองนี้คือช่องฮอตสู้ครับ ครับ สุดท้ายนี่ผมขอจากไปก่อนเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอิสานบ้านแมดเด้อครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับผม